สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ The PANNAVIT ครับ และนี่คือ The Crown of France เรื่องราวของกษัตริย์ฝรั่งเศส ตอนสุดท้ายแล้วครับ ตอนที่ 26 ตอนอวสานแล้วครับ หลุยส์ที่ 19 พระเจ้าหลุยส์ฟิลิป พระเจ้านโปเลียนที่ 3เลยนะครับว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรสำหรับช่วงสุดท้ายของบรรดากษัตริย์ฝรั่งเศส พร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ การปฏิวัติเดือนกรกฎาคม 1830 นะครับ เกิดจากความไม่พอใจของนโยบายของพระเจ้าชาร์ลที่ 10 นำมาสู่การล้มล้างราชวงศ์บูบงเป็นรอบที่ 2 ครับ และตามซึ่งก็เป็นไปตามคาดการณ์ของหลุยส์ที่ 18 ที่ทรงเห็นแล้วว่าชาร์ลที่ 10 จะใช้อำนาจแบบสุดลิ่มทิ่มประตูนะครับนำหายนะมาให้ราชวงศ์อีกครั้ง 2 สิงหาคม 1830 ครับ ชาร์ลที่ 10 ลงนามสละราชบัลลังก์ตามกฎหมายซาลิกแล้วครับ และตามธรรมเนียมการสืบราชบัลลังก์บัลลังก์นี้ถูกส่งมอบโดยอัตโนมัติ โดย automatic เลยนะฮะ ส่งให้กับลูกชายคนโตของชาร์ลที่ 10 คือเจ้าชายหลุยส์อองตวนดยุคแห่งอองกูแลมครับ ซึ่งได้แปลสถานภาพตัวเองกลายเป็นพระเจ้าหลุยส์ที่ 19 ครับ แม้ว่าหลุยส์ที่ 19 นะครับจะได้บัลลังก์มาโดยตามประเพณีปฏิบัติ ในฐานะลูกคนโตหรือโดแฟงหรือองค์รัชทายาทอยู่แล้ว แต่ทว่าบัลลังก์ของหลุยส์มันมีปัญหาครับ คือมันมีปัญหาตรงที่ว่า ในช่วงปลายราชวงศ์บูบงเนี่ยราชวงศ์บูบงมีปัญหาเรื่องการไม่มีทายาทรวมถึงหลุยส์ที่ 19 เองก็ไม่มีทายาทนะครับ ความกังวลในเรื่องของการสืบบัลลังก์จึงค่อนข้างมีเยอะ ชาร์ลเองก็ไม่ได้มีความตั้งใจจะมอบบัลลังก์ให้ลูกคนโตก็คือหลุยส์ครับ อันที่จริงแล้วมันต้องย้อนไปตั้งแต่ถึงสมัยที่หลุยส์ที่ 18 ยังมีชีวิตอยู่ครับจำได้ไหมฮะหลุยส์ที่ 18 เนี่ยปรับเปลี่ยนราชวงศ์บูบงให้เข้ากับแนวคิดรัฐสภาและเสรีนิยมเท่าที่จะทำได้ แต่สมาชิกส่วนใหญ่เนี่ยไม่เห็นด้วยครับเพราะพวกเขาจะไร้อำนาจแล้วก็มีความลำบากทางการเงิน กลุ่มนี้นำโดยชาร์ลที่ 10 ชาร์ลที่ 10 เป็นหัวรุนแรงขวาจัดและไม่ประนีประนอมกับใครครับและหลุยส์ที่ 18 ก็กังวลว่าถ้าหากชาร์ลที่ 10 ครองราชย์จะนำภัยมาสู่ราชวงศ์ประสบการณ์สอนให้หลุยส์ที่ 18 รู้ว่าพฤติกรรมแบบนี้จะทำให้ราชวงศ์ถึงจุดจบครับ แล้วก็เหมือนการถูกปฏิวัติอีกครั้งหลุยส์ที่ 18 ก็เลยไม่ได้อยากส่งบัลลังก์ให้ชาร์ลครับแต่เขาก็เลยเลือกส่งบัลลังก์ให้กับหลานชายซึ่งเป็นลูกของชาร์ลแทนก็คือเจ้าชายชาร์ลเฟอร์ดินานด์แห่งดยุคแห่งแบรี่เหตุผลที่ต้องเป็นชาร์ลเฟอร์ดินานด์เนี่ยเพราะว่าชาร์ลเฟอร์ดินานด์มีลูกครับเพื่อจะได้สืบบัลลังก์ได้อย่างต่อเนื่องอย่างน้อยก็มีลูกแต่ทว่าในปี 1820 ครับชาร์ลเฟอร์ดินานด์ถูกปลงพระชนม์ในโรงละครโดยไม่มีใครจับมือใครดมไม่ได้ครับว่าใครทำหลุยส์ที่ 18 หมดทางเลือกครับและตอนนั้นเขาก็ป่วยหนักจนไม่รู้จะทำอะไรอีกแล้วเมื่อสวรรคตครับชาร์ลที่ 10 ได้ครองบัลลังก์แล้วก็เป็นเรื่องจริงครับสุดท้ายชาร์ลที่ 10 ถูกบังคับให้สละบัลลังก์เพราะว่าความพฤติกรรมที่สิ่งที่ตัวเองทำเอาไว้ และเอาเข้าจริงตามธรรมเนียมประเพณีหลุยส์อองตวนก็ต้องได้เป็นหลุยส์ที่ 19 ถูกไหมครับเพราะเขาเป็นลูกชายคนโต แต่ว่าชาร์ลที่ 10ไม่อยากส่งบัลลังก์ให้หลุยส์19 เพราะว่าหลุยส์19เนี่ยมีความคิดเสรีนิยม แล้วเขาก็ชอบเข้าข้างหลุยส์ที่ 18 และขัดแย้งกับพ่อตัวเองอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นชาร์ลก็เลยอยากจะส่งบัลลังก์กับหลานชายครับซึ่งเป็นลูกของชาร์ลเฟอร์ดินานด์ที่ตายไปแล้วก็คืออองรีครับดยุคแห่งบอกโดหลุยส์อองตวนเนี่ยไม่ยอมครับเพราะว่าตามกฎหมายเขาบอกเขาคือหลุยส์ที่ 19 เขาต้องได้เป็นกษัตริย์ครับหลังจากทะเลาะเบาะแว้งอย่างหนักรวมกับสถานการณ์ที่ราชวงศ์บูบงต้องรีบลี้ภัยครับรวมถึงประชาชนกำลังออกตามล่าราชวงศ์บูบงฝ่ายรัฐสภาเองก็ไม่สนับสนุนหลุยส์ที่ 19 แล้ว แล้วพอฝ่ายรัฐสภาเนี่ยหันไปหาหลุยส์ฟิลิปแทน สุดท้ายครับหลุยส์ที่ 19 เป็นกษัตริย์แบบไม่ได้ทันทำอะไรอุตส่าห์ได้ตำแหน่งแล้วนะครับสุดท้ายเขาก็ต้องจรดปากกาสละบัลลังก์ครับหลังจากอยู่ในตำแหน่งกษัตริย์ได้ถึง 20 นาทีครับกลายเป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์สั้นที่สุดในโลกครับคือ 20 นาทีจริงๆจากนั้นหลุยส์ที่ 19 ครับก็ลี้ภัยไปอยู่ออสเตรียแล้วก็ไปสิ้นพระชนม์ที่นั่นในวันที่ 3 มิถุนายน 1844 ขณะมีอายุ 68 ปีส่วนพระศพนะครับถูกย้ายมาฝังที่สโลวีเนียที่เดียวกับพระเจ้าชาร์ลที่ 10 พ่อของตัวเองครับและพระศพก็ยังอยู่ที่นั่นจนถึงปัจจุบันด้วยนะฮะ แต่ทว่าความพยายามในการรักษาบัลลังก์ของชาร์ลที่ 10นะไม่ได้สิ้นสุดลงครับเพราะว่า ก่อนที่เขาจะออกจากฝรั่งเศสนะเขารู้ว่าหลุยส์ฟิลิปแห่งออกเลอองเนี่ยเป็นเจ้าชายคนเดียวที่รัฐสภาให้การสนับสนุนเขาก็เลยเหมือนว่าเห็นว่าประชาชนเองก็ยอมรับหลุยส์ฟิลิปในระดับหนึ่งเขาก็เลยบอกว่าชาวเนี่ยก็เลยเขียนจดหมายไปหวังให้ลูกพี่ลูกน้องที่สนิทสนมกับเขาเนี่ยช่วยพูดให้รัฐสภาฝรั่งเศสรับรองให้รับรองอองรีดยุคแห่งบอกโดขึ้นครองราชย์ครับเป็นพระเจ้าอองรีที่ 5 แต่หลุยส์ฟิลิปกลับฉีกจดหมายฉบับนั้นทิ้งครับแล้วก็รับตำแหน่งกษัตริย์ปราบดาภิเษกตัวเองเป็นกษัตริย์ซะเองครับอองรีเองก็ต้องหลบหนีออกนอกประเทศครับแล้วก็ไปอยู่ที่ฮังการีจนกระทั่งสิ้นพระชนม์ในปี 1883 โดยพระองค์เนี่ยไม่เคยยอมรับตัวเองนะครับว่าฉันเป็นกษัตริย์ฝรั่งเศสแต่ว่าสมาชิกราชวงศ์บูบงเนี่ยกลับยอมรับแล้วก็ประกาศว่าอองรีแห่งบอกโดเนี่ยเป็นอองรีที่ 5 กษัตริย์ไร้บัลลังก์และเป็นเจ้าชายองค์สุดท้ายของฝรั่งเศสส่วนเชื้อสายของอองรีนะครับก็กลายเป็นผู้อ้างสิทธิ์ในราชบัลลังก์ฝรั่งเศสจนปัจจุบันคือผู้อ้างสิทธิ์ในราชบัลลังก์ฝรั่งเศสปัจจุบันมันจะมีทั้งหมด4สายนะครับสายแรกคือพวกแลงคาสเตอร์ ก็ฝั่งอังกฤษนะฮะที่เขาอ้างมาตั้งแต่สมัยเอ็ดเวิร์ดสงครามร้อยปีฮะอันที่2คือราชวงศ์บูบงครับสายตรงก็คือลูกหลานของหลุยอะไรพวกนี้แหละอันที่3คือออกเลอองครับสายของหลุยฟิลิปซึ่งก็เป็นบูบงจริงๆมันเป็นบูบงสายรองนะครับแต่ว่าเขาทะเลาะกันเขาเลยแยกจากกันสุดท้ายคือราชวงศ์โบนาปาร์ตก็เป็นผู้อ้างสิทธิ์ในราชวงศ์ฝรั่งเศสจนถึงปัจจุบันเช่นเดียวกัน ทีนี้มาถึงกษัตริย์องค์ต่อมาครับหลุยส์ฟิลิปแห่งออกเลอองซึ่งรับบัลลังก์หลังจากการปฏิวัติเดือนกรกฎาคมเริ่มต้นยุคที่เรียกว่าสมัยราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญหรือว่าฝรั่งเศสเขาจะเรียกว่าราชาธิปไตยเดือนกรกฎานะครับ Monarchie de Juillet นะฮะหรือว่า ยุคสมัยของราชอาณาจักรแห่งชาวฝรั่งเศสครับเพราะว่าหลุยส์ฟิลิปเนี่ยเมื่อขึ้นครองบัลลังก์เขาออกชื่อตัวเองว่าพระเจ้าหลุยส์ฟิลิปพระมหากษัตริย์แห่งชาวฝรั่งเศสก็คือกษัตริย์ของชาวฝรั่งเศสเป็นการประกาศครับว่าพระองค์เนี่ยทรงยอมรับการเป็นกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญและยอมรับหลักการว่าอธิปไตยเป็นของปวงชนครับถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วรัชสมัยนี้จะจบลงด้วยการปฏิวัตินะครับแล้วก็สู่การสถาปนาสาธารณรัฐที่2ก็ตามทีหลุยส์ฟิลิปเนี่ยมาจากไหนจริงๆแล้วเขาเป็นสมาชิกราชวงศ์บูบงนะครับเพราะว่าตระกูลของเขาเนี่ยมันสืบสายมาจากพระเจ้าหลุยส์ที่13ครับ จำได้ไหมครับหลุยส์ที่13มีลูก2คนคนแรกก็คือหลุยส์ที่14ลูกหลานเหลนโหลนของหลุยส์ที่14ก็คือกษัตริย์สายตรงของฝั่งฝรั่งเศส ส่วนคนที่2ครับลูกคนรองของหลุยส์ที่13ก็คือฟิลิป คนนี้ได้ดำรงตำแหน่งดยุคแห่งออกเลอองครับและลูกหลานของเขาก็กินตำแหน่งดยุคแห่งออกเลอองมาโดยตลอดครับจน ครอบครัวของฟิลิปดยุคแห่งออกเลอองเนี่ยถูกเรียกว่าตระกูลออกเลออง ซึ่งตามจริงแล้วนะครับแม้ว่าหลุยส์ฟิลิปจะได้ครองบัลลังก์เขาก็ควรจะเป็นกษัตริย์ในราชวงศ์บูบงครับแต่เผอิญว่าพวกบูบงเนี่ยสายตรงนะครับเขาไม่ยอมรับหลุยส์ฟิลิปครับเขามองว่าหลุยส์ฟิลิปแย่งบัลลังก์ไปจากอองรีที่5เขาก็เลยขับพวกบูบงเนี่ยพวกของฝั่งออกเลอองเนี่ยออกจากราชวงศ์บูบงเขาบอกว่าราชวงศ์ออกเลอองไม่ใช่ของบูบงเพราะฉะนั้นครับหลุยส์ฟิลิปก็เลยต้องประกาศว่าฉันเป็นกษัตริย์แห่งราชวงศ์ออกเลอองนั่นเองครับ ในตอนที่เกิดการปฏิวัติฝรั่งเศสนะครับปี 1789หลุยส์ฟิลิปเนี่ยตอนแรกสนับสนุนการปฏิวัตินะครับแต่พอเกิดการประหารชีวิตพระเจ้าหลุยส์ที่16หลุยส์ฟิลิปก็แตกหักกับฝ่ายรัฐสภาครับและเขาก็ถูกเนรเทศออกจากฝรั่งเศสเป็นเวลานานถึง21ปีเลยครับก่อนจะกลับสู่ฝรั่งเศสเมื่อมีการฟื้นฟูราชวงศ์บูบงและหลุยส์ฟิลิปก็เข้าไปทำงานในตำแหน่งของทางกองทัพจนกระทั่งเกิดการปฏิวัติเดือนกรกฎาคม 1830 ครับส่งผลให้ชาร์ลที่ 10สละบัลลังก์ราชวงศ์บูบงต้องถูกกระเด็นออกจากฝรั่งเศสไปหลุยส์ฟิลิปเนี่ยได้รับการสนับสนุนครับระหว่างพันธมิตรซึ่งก็คือประชาชนปารีสซึ่งนิยมสาธารณรัฐซึ่งตอนนั้นเป็นพวกนำประท้วงอยู่แล้วกับผู้ชนชั้นกลางที่มีอุดมการณ์เสรีนิยม ดังนั้นเมื่อทรงขึ้นครองบัลลังก์ในช่วงหลังการปฏิวัติพระองค์ก็เลยเรียกพระองค์เองว่ากษัตริย์ชาวฝรั่งเศสหรือ Le Roi Citoyen ซึ่งเพื่อเป็นประกาศหลักเพื่อเป็นการประกาศว่าทรงยอมรับอำนาจอธิปไตยของปวงชนแล้วก็ไม่ได้มีอำนาจดังกษัตริย์สมบูรณาญาสิทธิราชแต่อย่างไร แต่ถ้าว่าสมัยของพระองค์เนี่ยนะครับเป็นยุคที่ถูกครอบงำโดยชนชั้นกลางซึ่งล้วนเป็นพวกนายทุนพวกเจ้าของกิจการเจ้าของโรงงานนายธนาคารผู้มั่งคั่งสมัยของพระองค์นะครับพวกนี้เข้ามามีอิทธิพลในทางการเมืองมากๆหลุยส์ฟิลิปเนี่ยแม้ว่าจะปฏิเสธความหรูหราแบบดั้งเดิมแล้วก็ทรงปฏิรูปหลายอย่างนะครับเช่นการให้ความเท่าเทียมด้านศาสนายกเลิกบรรดาศักดิ์ลดพระราชอำนาจกษัตริย์ให้อำนาจรัฐสภาฟื้นฟูกองกำลังแห่งชาติยึดแนวทางภายใต้รัฐธรรมนูญดูเหมือนว่าประชาชนจะมีสิทธิเสรีภาพมากขึ้นแต่ความจริงมันต่างอย่างนั้นโดยสิ้นเชิงครับอย่างแรกหลุยส์ฟิลิปทุ่มเททุกอย่างเพื่อจะได้เป็นกษัตริย์มาตลอดครับเริ่มตั้งแต่เอาชาวไปล่อลวงชาวให้ตายเร็วจนไปถึงสารพัดวิธีที่เขาทำเขาไม่ได้เต็มใจที่จะสละอำนาจให้กับฝ่ายรัฐสภาครับ ซึ่งเขาเองเนี่ยยังต้องการให้ฝ่ายขวาและเขาเองก็สนับสนุนฝ่ายขวาในรัฐสภาครับเพื่อที่จะอำนาจสนับสนุนเพื่อสิทธิและอำนาจของกษัตริย์ทำให้ฝ่ายรัฐสภาตอนนั้นเกิดการต่อสู้ทางการเมืองที่ค่อนข้างรุนแรงครับระหว่างฝ่ายขวากับฝ่ายซ้ายที่เป็นพวกสาธารณรัฐหลุยส์ฟิลิปเองก็มีความเป็นอนุรักษ์นิยมครับดูได้จากการที่ คณะรัฐมนตรีที่เขาตั้งล้วนแต่เป็นพรรคพวกของเขาทั้งนั้นถ้าไม่ใช่ชนชั้นสูงก็จะเป็นพวกนายทุนนายธนาคารที่เข้ามา มีผลประโยชน์ทางการเมืองดังนั้นนโยบายส่วนใหญ่ในยุคนี้จึงเป็นนโยบายเข้าข้างนายทุนครับซึ่งเข้ามากอบโกยผลประโยชน์จากนโยบายรัฐทำให้ฝ่ายสาธารณรัฐเนี่ยไม่พอใจเรื่องนี้อย่างมากรวมกับหลุยส์ฟิลิปเนี่ยยังไปสานต่อนโยบายในการทำสงครามในอัลจีเรียซึ่งมันก็ยืดเยื้อมาตั้งแต่สมัยชาลที่10ประชาชนกลายเป็นผู้ไม่ได้มีอำนาจที่เป็นเจ้าของอธิปไตยอย่างแท้จริงครับเพราะว่าถูกนายทุนเนี่ยเข้าไปครอบครองสิทธิประโยชน์และกษัตริย์ยังคงพยายามที่จะใช้อำนาจของตัวเองอยู่ตลอดเวลาโดยมีการสนับสนุนจากพวกนายทุน 1847 ครับฝรั่งเศสเกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครับจากนโยบายรัฐบาลของหลุยส์ฟิลิปแม้ว่ารัฐบาลจะไม่มีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับแต่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายทางอื่นครับโดยเฉพาะการคอร์รัปชันและการรับผลประโยชน์จากบุคคลรอบตัวกษัตริย์หลุยส์ฟิลิปเองก็ได้ผลประโยชน์จากเรื่องพวกนี้ครับในที่สุดประชาชนหมดความอดทนและเขาก็มองว่า เขาไม่จำเป็นต้องมีกษัตริย์อีกต่อไปแล้วเขาลุกฮือทำการประท้วงอีกหนึ่งครั้งครับและมันก็กลายเป็นการปฏิวัติฝรั่งเศสเรียกว่าการปฏิวัติปี 1848 ครับโดยหัวใจของการปฏิวัติครั้งนี้คือล้มล้างกษัตริย์ถาวรครับหลุยส์ฟิลิปโดนขนาดนี้เข้าไปเขายอมถอยครับด้วยการสละบัลลังก์ ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 1848 แล้วก็ลี้ภัยออกจากฝรั่งเศสไปอยู่ที่อังกฤษส่วนฝรั่งเศสก็สถาปนาตนเองเป็นสาธารณรัฐฝรั่งเศสเรียกว่าสาธารณรัฐฝรั่งเศสที่ 2 หรือสาธารณรัฐสมัยที่ 2 นั่นเองครับ การสละบัลลังก์ของหลุยส์ฟิลิปนะครับทำให้พระองค์กลายเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของฝรั่งเศสอย่างแท้จริงครับส่วนนโปเลียนที่3เนี่ยเป็นจักรพรรดิองค์สุดท้ายนะครับคนละตำแหน่งกันพระองค์ย้ายไปอังกฤษครับแม้ว่าพระองค์จะย้ายไปอยู่ในฐานะบุคคลธรรมดาแล้วก็ไปอยู่ในฐานะโดยมีชื่อแฝงในภาษาอังกฤษว่ามิสเตอร์สมิธนะครับ แล้วแน่นอนครับว่าคนที่คงจะหัวเราะชอบใจและสะใจกับที่หลุยส์ที่ 18 โดนปฏิวัติเหมือนกันก็คือชาลที่ 10 ครับซึ่งหลุยส์ที่ 18 เคยเพิกเฉยกับชาลที่ 10 มาก่อนนะครับแต่ปรากฏว่าชีวิตหลังการสละบัลลังก์ของหลุยส์ฟิลิปอ่ะมันไม่ได้โหดร้าย ทารุณเหมือนกรณีชาลที่ 10 ชาลที่ 10 นี่แทบไม่เหลืออะไรเลยครับแต่หลุยส์ฟิลิปอ่ะยังเหลืออยู่ครับพระองค์ไม่ได้ลำบากมากมายนะครับเพราะว่าที่อังกฤษเนี่ยพระองค์มีเพื่อนครับผิดกับชาลครับชาลไม่เคยมีเพื่อนแล้วก็ให้ที่พำนักพระองค์ในเซเร่ซึ่งพระองค์ก็อยู่ได้อย่างสบายทรงไม่มีหนี้ครับเพราะฉะนั้นทรงไม่ต้องไปเที่ยวใช้หนี้ที่ไหนอีกอย่างนะครับพระองค์ยังพอจะได้รับเกียรติอยู่บ้างเพราะว่าลูกสาวคนโตของพระองค์ก็คือหลุยส์มารีแห่งออกเลอองเนี่ย ได้ไปเป็นพระราชินีแห่งเบลเยียมครับโดยพระนางหลุยส์มารีเนี่ยได้แต่งงานกับพระเจ้าเลโอโพลที่ 1 กษัตริย์องค์แรกของราชอาณาจักรเบลเยียม ทำให้หลุยส์ฟิลิปก็พอจะมีเกียรติยศกับเขาขึ้นมาบ้างหลุยส์ฟิลิปนะครับอยู่ที่อังกฤษครับจนกระทั่งสิ้นพระชนม์ในวันที่ 26 สิงหาคมปี 1850 ขณะมีอายุ 76 ปี พระศพถูกฝังไว้ที่โบสถ์หลวงแห่งดรูครับซึ่งเป็นโบสถ์แห่งนี้เนี่ยเป็นโบสถ์คาทอลิกแล้วก็เป็นโบสถ์ที่ใช้ในการฝังศพราชวงศ์ออกเลอองแทบทุกพระองค์เลยครับและราชสกุลออกเลอองก็ถือว่าสถานที่แห่งนี้เป็นศูนย์กลางของราชวงศ์เขาจนถึงปัจจุบันนี้เลยครับ เมื่อเกิดการปฏิวัติปี 1848 ครับ ล้มล้างกษัตริย์ไปแล้วและฝรั่งเศสก็ประกาศสถาปนาสาธารณรัฐฝรั่งเศสขึ้นเรียกว่ายุคสาธารณรัฐที่ 2เมื่อมีสาธารณรัฐครับก็ต้องมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีครับและการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งนั้นเพื่อมาทำหน้าที่บริหารประเทศผลการเลือกตั้งพวกเขาเลือกบุคคลคนหนึ่งครับขึ้นมาทำหน้าที่ประธานาธิบดีของสาธารณรัฐที่ 2 นั่นก็คือหลุยส์นโปเลียนโบนาปาร์ตครับหลุยส์นโปเลียนโบนาปาร์ตเป็นหลานชายของจักรพรรดินโปเลียนที่1นะครับเพราะว่าพ่อของเขาคือหลุยส์นโปเลียนเป็นน้องชายของหลุยส์ของนโปเลียนที่1ซึ่ง <coughs> ตอนที่นโปเลียนเนี่ยยึดครองเนเธอร์แลนด์ได้นะครับเขาได้จัดตั้งเนเธอร์แลนด์เนี่ยเป็นราชอาณาจักรบริวารของฝรั่งเศสแล้วก็แต่งตั้งหลุยส์นโบนาปาร์ตเนี่ยไปเป็นกษัตริย์เนเธอร์แลนด์ครับพระนามว่าพระเจ้าโลเดไวที่1ซึ่งจริงๆก็คือหลุยส์ที่1ครับแต่ในภาษาเนเธอร์แลนด์ภาษาดัชมันคือโลเดไวค์ นะครับแต่ว่าพอนโปเลียนถูกโค่นล้มพ่อเขาก็สละบัลลังก์แล้วก็ลี้ภัยไปออสเตรียจนกระทั่งสิ้นพระชนม์ที่นั่นหลุยส์นโปเลียนกลับเข้าฝรั่งเศสในฐานะคนธรรมดาครับแล้วก็เข้าสู่แวดวงการเมืองจนสามารถได้รับการเลือกตั้งให้เป็นประธานาธิบดี เขามีชื่อเสียงครับในฐานะผู้ฟื้นฟูฝรั่งเศสขนาดใหญ่ต้องนับว่าเขาเป็นประธานาธิบดีคนแรกด้วยนะครับที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน แต่ทว่ารัฐธรรมนูญใหม่นี้กลับให้ระยะเวลาการดำรงตำแหน่งของเขาสั้นมากเลยครับหลังจากดำรงตำแหน่งครบ4ปีครับในปี 1852 ก็ต้องมีการจัดการเลือกตั้งและรัฐธรรมนูญก็ไประบุว่าเขาไม่สามารถดำรงตำแหน่งซ้ำได้ครับแต่หลุยส์นโปเลียนยังต้องการอยู่ในตำแหน่งต่อเขาก็เลยตัดสินใจรัฐประหารครับ ยึดอำนาจจากรัฐสภาก่อนที่จะสถาปนาสหรัฐขึ้นเป็นจักรวรรดิฝรั่งเศสเรียกว่าจักรวรรดิที่2และก็สถาปนาตนเองขึ้นเป็นจักรพรรดิครับนามว่านโปเลียนที่3การขึ้นครองบัลลังก์นะครับนโปเลียนในช่วงแรกเนี่ยใช้อำนาจตรวจพิจารณาและใช้มาตรการแข่งก้าวกับบรรดาผู้ต่อต้านอย่างมากนะครับในเวลานั้นนะครับมีผู้ถูกจับกุมและผู้ถูกในประเทศไปยังทัณฑนิคมก็คืออาณานิคมที่เขาไปยึดดินแดนเอาไว้ เพื่อใช้เป็นที่คุมขังนักโทษครับเหมือนที่อังกฤษใช้ออสเตรเลียเป็นที่คุมขังนักโทษนะฮะ ซึ่งปรากฏว่า มีนักโทษเนี่ยถูกคุมขังก็600คนครับแล้วก็มีผู้ที่ต้องลี้ภัยจากฝรั่งเศสเนี่ยร่วมพันคนทีเดียว หนึ่งในนั้นคือวิกเตอร์อูโก้ครับซึ่งต้องลี้ภัยออกจากฝรั่งเศสจากการที่เขาเขียนงานในการเรียกร้องเสรีภาพนั่นเองแต่พอมาถึงปี 1862 ครับนโปเลียนก็เริ่มผ่อนคลายความตึงเครียดนะครับแล้วก็เริ่มเปิดเสรีภาพมากขึ้นจนฝรั่งเศสในช่วงนั้นถูกเรียกว่าจักรวรรดิเสรีครับ Liberal Empire ส่งผลให้บรรดาผู้ต่อต้านเนี่ยสามารถกลับประเทศได้แล้วก็สามารถรับสมัครเลือกตั้งเข้าไปเป็นสมาชิกสมัชชาแห่งชาติได้ด้วย นโปเลียนที่3นะครับได้บูรณะฟื้นฟูปารีสครั้งใหญ่ครับรวมถึงมีการก่อสร้างถนนหลวงเชื่อมเมืองต่างๆหลายเมืองปรับปรุงระบบธนาคารขยายระบบรถไฟสร้างกองเรือพาณิชย์เพื่อส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศถึงแม้ว่าฝรั่งเศสนะครับจะไม่สามารถไปเทียบอังกฤษได้แต่อย่างน้อยที่สุดนโปเลียนทำให้บทบาททางการค้าทางทะเลของฝรั่งเศสก้าวมาอยู่เป็นอันดับ2ของโลกรองจากอังกฤษได้สำเร็จ นอกจากนี้นะครับหลุยส์นโปเลียนนโปเลียนที่3เนี่ยยังใช้ผู้เชี่ยวชาญวิชาการทั้งหลายไปแก้ปัญหาภัยแล้งนะครับทำให้เกษตรกรของฝรั่งเศสสามารถที่จะมีผลผลิตได้มากยิ่งขึ้นรวมไปถึงการเจรจาการค้ากับอังกฤษในปี 1860 ครับทำให้ฝรั่งเศสเกิดระบบการค้าเสรีขึ้นซึ่งมันทำให้เงินของฝรั่งเศสเฟื่องฟูมากขึ้นยิ่งด้วยนอกจากนี้ครับพระองค์ยังอนุญาตให้มีการจัดตั้งสหภาพแรงงานการให้สิทธิแรงงานและเปิดโอกาสสำหรับผู้หญิงเช่นการเรียนการทำงานแล้วก็ปรับปรุงระบบการศึกษาให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นการศึกษาฝรั่งเศสในปัจจุบันก็คือรากฐานของนโปเลียนที่3นั่นแหละครับนโปเลียนเนี่ยนะสนับสนุนแนวคิดอธิปไตยของปวงชนครับแล้วก็แนวคิดชาตินิยมซึ่งไอ้ลัทธิชาตินิยมนี่เองครับมันนำมาซึ่งแนวคิดในการส่งเสริมความยิ่งใหญ่ของฝรั่งเศสนั่นหมายถึงนโยบายต่างประเทศครับที่ต้องไปพัวพันกับหลายๆประเทศเพื่อฝรั่งเศสจะสร้างอิทธิพลในการครอบงำยุโรปอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าเขาจะไม่สามารถเป็นใหญ่ได้ทำอังกฤษอย่างน้อยขอเป็นเบอร์2ก็ยังดีนะฮะในปี 1853 ครับนโปเลียนได้ไปร่วมเป็นพันธมิตรกับอังกฤษในการทำสงครามไครเมียจากนั้นเขาก็ส่งกองทัพออกไปทำสงครามหลายที่หลายต่อหลายแห่งครับรวมถึงการส่งไปยึดครองอาณานิคมในเอเชียแอฟริกาไปจนถึงแปซิฟิกรวมไปถึงการที่แทรกแซง เม็กซิโกครับเพื่อให้เกิดการจัดตั้งจักรวรรดิเม็กซิโกอีกสักครั้งแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จ อันที่จริงแล้วนะฮะนโปเลียนที่3น่าจะเป็นจักรพรรดิที่คนไทยรู้จักที่สุดนะฮะจักรพรรดิฝรั่งเศสที่คนไทยรู้จักนะครับเพราะว่านโปเลียนที่3น่ะเคยส่งราชทูตมาเจริญสัมพันธไมตรีกับสยามด้วยนะครับในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งราชทูตเนี่ยได้เข้าเฝ้ารัชกาลที่4ด้วยแล้วก็ถวายเครื่องราชอิสริยาภรณ์ลินยอนดันเนอร์ชั้นสูงสุดให้กับรัชกาลที่4ซึ่งรัชกาลที่4ก็ส่งราชทูตกลับไปเหมือนกันครับไปเข้าเฝ้าที่แวร์ซายแล้วก็มีการถวายเครื่องมงคลบรรณาการแล้วก็เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นโบราณมงคลนพรัตนราชวราภรณ์เป็นการตอบแทนซึ่งเหตุการณ์การสานสัมพันธ์ทูตระหว่างพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับนโปเลียนที่3เนี่ยคือการเจริญสัมพันธไมตรีตามแบบรัฐสมัยใหม่ครั้งแรกของไทยด้วยนะฮะต้องยอมรับตรงนี้ด้วยนโปเลียนที่3นะครับนำพาฝรั่งเศสไปได้ดีครับไม่ว่าเขาจะไปก่อสงครามที่ไหนแต่อย่างน้อยสุดเขายังรักษาสถานภาพฝรั่งเศสได้จนกระทั่งเขาต้องไปเผชิญหน้ากับปรัสเซียครับ การเผชิญหน้ากับปรัสเซีย ทำให้เรียกได้ว่าผลลัพธ์แตกต่างโดยสิ้นเชิงครับเพราะตอนนั้นนโปเลียนที่3ต้องไปเผชิญหน้ากับอัครมหาเสนาบดีผู้มีชื่อเสียงของปรัสเซียก็คือ ออตโตฟอนบิสมาร์คครับซึ่งบิสมาร์กเนี่ยเขามุ่งมั่นมากเลยครับที่จะรวมรัฐเยอรมันเข้ากับปรัสเซียและสถาปนาจักรวรรดิเยอรมนีขึ้นครับ นโยบายของแน่นอนครับว่าฝรั่งเศสต่อต้านเรื่องนี้ชัดเจนนโปเลียนที่ 3 ไม่ต้องการให้เกิดการรวมชาติเยอรมนีครับเขาต้องการให้เยอรมันเนี่ยมาแตกแยกอยู่อย่างนี้แหละเพราะว่าถ้าเยอรมนีรวมชาติสำเร็จอาจจะทำให้สถานะการเป็นผู้นำของฝรั่งเศสถูกสั่นคลอน แม้ฝรั่งเศสจะไปไม่อาจจะไปเทียบชั้นกับอังกฤษได้แต่เขาจะไม่ยอมให้ใครมาเทียบชั้นฝรั่งเศส แต่เมื่อบิสมาร์กดำเนินนโยบายนี้ครับนโปเลียนก็ออกอาการไม่พอใจบิสมาร์กใช้โอกาสนี้เลยครับจงใจยั่วยุและยั่วโมโหแล้วก็สร้างโทรเลขปลอมครับเพื่อให้นโปเลียนเข้าใจว่าจะก่อสงครามขึ้นจริงๆแต่จริงๆมันไม่มีสงครามครับนโปเลียนเป็นการฝ่ายก่อสงครามขึ้นในปี 1870 บิสมาร์กได้รับความชอบธรรมเต็มเปี่ยมเลยครับในการจัดการกับอังกฤษกับฝรั่งเศสสงครามครั้งนี้ครับคือจุดจบของนโปเลียนที่3ครับเพราะฝรั่งเศสพ่ายแพ้ย่อยยับเลยครับนโปเลียนที่3ประเมินปรัสเซียต่ำเกินไปครับเขาไม่คิดว่ากองทัพของปรัสเซียจะพัฒนาได้เร็วขนาดนี้ทั้งแท้ที่ตอนนั้นกองทัพปรัสเซียเนี่ยแทบได้ว่าเทียบเกือบจะเทียบเท่าอังกฤษแล้วนะครับศักยภาพสูงเกือบจะเท่าอังกฤษแล้วเพราะว่าบิสมาร์กเนี่ยใช้วิธีการพัฒนากองทัพเนี่ยเลียนแบบอังกฤษเลย เมื่อการประเมินปรัสเซียต่ำเกินไปผลก็คือฝรั่งเศสพ่ายแพ้ครับและปรัสเซียได้รับความสำเร็จสูงสุดในยุทธการเซดองครับเพราะเขาสามารถจับตัวนโปเลียนที่3เป็นเชลยศึกได้ รัฐบาลที่ปารีสครับต้องรีบแก้ลำด้วยการจัดตั้งกองกำลังปกป้องชาติและประกาศจัดตั้งสาธารณรัฐฝรั่งเศสขึ้นครับเรียกว่าสาธารณรัฐที่3แล้วก็ยกเลิกระบบจักรวรรดิระบอบจักรพรรดิแล้วก็ขับนโปเลียนออกจากตำแหน่งในทันทีนโปเลียนที่3ตกจากบัลลังก์โดยที่ยังไม่ต้องลงนามสละบัลลังก์อะไรทั้งสิ้นครับและจักรวรรดิฝรั่งเศสของเขาก็สิ้นสุดลงในปี 1871 ฝ่ายฝรั่งเศสนะครับกับปรัสเซียยังทำสงครามอยู่พักหนึ่งครับจนกระทั่งมีการเจรจาและมีการทำสนธิสัญญาแฟรงก์เฟิร์ตในวันที่ 10 พฤษภาคม 1871 ยอมรับให้มีการสถาปนาจักรวรรดิเยอรมันขึ้นโดยบิสมาร์กเนี่ยทำการประกาศจัดตั้งจักรวรรดินี้ที่แวร์ซายครับเพื่อเหยียบหัวคนฝรั่งเศสโดยเฉพาะเลย หลังจากการยอมรับจักรวรรดิเยอรมันครับบิสมาร์กก็มีคำสั่งให้ปล่อยตัวนโปเลียนที่3แต่ว่านโปเลียน3กลับสู่ฝรั่งเศสไม่ได้แล้วครับเพราะเขากลายเป็นคนทรยศชาติเขาเลยเดินทางไปลี้ภัยอยู่ที่อังกฤษครับโดยพำนักอยู่ที่เคนต์จนกระทั่งสิ้นพระชนม์ในวันที่ 9 มกราคม 1873 ขณะมีอายุ 64 ปีพระศพของเขาถูกฝังที่โบสถ์เซนต์ไมเคิลแอบบีครับในแฮมเชียร์ประเทศอังกฤษซึ่งโบสถ์นี้เป็นโบสถ์คาทอลิกนะครับ และก็ถูกใช้ฝังพระศพราชวงศ์โบนาปาร์ตหลายต่อหลายพระองค์เช่นเดียวกัน และลูกหลานของเขาก็ยังคง เป็นหนึ่งในกลุ่มบุคคลที่เรียกร้องสิทธิในราชบัลลังก์ฝรั่งเศสจนถึงทุกวันนี้ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของ The Crown of France ตอนสุดท้ายครับเรียกว่านี่คือ 3 กษัตริย์องค์สุดท้ายระยะเรื่องราวมันจะสั้นๆๆแล้วนะครับไม่ได้ยาวเหยียดแล้วนับแต่นี้ไปฝรั่งเศสไม่มีกษัตริย์อีกแล้วครับยกเลิกสถาบันกษัตริย์อย่างเป็นทางการและไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็ตามหลังจากนี้ฝรั่งเศสยังมีการจัดตั้งสาธารณรัฐอีกหลายหลายรอบนะครับเพราะเดี๋ยวเขาจะไปเผชิญสงครามโลกไปเผชิญนู่นนี่นั่นแต่ไม่ว่าเขาจะเผชิญเรื่องราวแค่ไหนฝรั่งเศสตัดสินใจที่จะเป็นสาธารณรัฐจนถึงทุกวันนี้ครับ เขาไม่เอาอีกแล้วประชาชนก็ไม่เอาอีกแล้วจนถึงทุกวันนี้นะครับต่อให้มีสมาคมราชวงศ์คนฝรั่งเศสก็ไม่ได้ปลื้มกับราชวงศ์แล้วนะครับเรื่องราชวงศ์ฝรั่งเศสเป็นเหมือนเรื่องเล่าครับเป็นนิยายเป็นละครเป็นภาพยนตร์แล้วก็เป็นเรื่องเล่าสนุกสนานแต่ถามว่าคนฝรั่งเศสอยากได้กษัตริย์ไหมคำตอบที่จะได้จากคนฝรั่งเศสก็คือไม่ครับพวกเขาไม่เอาอีกแล้วก็เรื่องราวของกษัตริย์ฝรั่งเศสก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับเอาเป็นว่าก็ The Crown of France เดินทางมานานมากแล้วครับแล้วก็ได้จบลงแล้ว เราซึ่งใน The Crown นะครับซีรีส์ The Crown คือที่จะเอาเรื่องของกษัตริย์แต่ละประเทศมาพูดแบบเรียงราชการเป็นซีรีส์ยาวๆเลยแต่ทีนี้นะครับเรื่องราวของ The Crown เนี่ยค่อนข้างใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูลเพราะว่ามันไม่มีหนังสือแหล่งข้อมูลส่วนใหญ่ค่อนข้างกระจัดกระจายนะครับต้องไปดูแล้วรวบเข้ามาเป็นเนื้อหาเดียวกันบางอย่างอาจจะไม่ได้พูดบางอย่างจะตกหล่นไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเราพยายามจะเก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุดส่วน The Crown ตอนต่อไป The Crown ภาคต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็ขอให้รอติดตามชมนะครับ The Crown อาจจะหายไปสักพักหนึ่งครับไม่ต้องตกใจไม่ได้หมายความว่าพอ The Crown ไม่ค่อยได้อัพแล้วก็หนีไม่ดูเลยนะครับไม่ดู The History เลยเพราะเดี๋ยว The History จะต้องกลับมาครับเพราะว่าเราทิ้งค้างไว้ที่ตอนของนิวตันประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์เนี่ยไม่จบนะครับอาจจะทิ้งไปนิดนึงแต่ว่าเรายังมี The People อยู่นะฮะซึ่งก็จะเอาเรื่องราวของผู้คนมาพูดสลับกันไปอย่างนี้ส่วน The Crown เนี่ยก็อาจจะกลับมาเป็นอีกเป็นถือเป็นซีซั่นแล้วกันครับนี่หมดซีซั่นที่2เอ้ยซีซั่นที่3สิเพราะซีซั่นแรกคือ The Crown of British ซีซั่นที่2คือ The Crown of อยุธยาตอนนี้ซีซั่นที่3ครับ The Crown of France จบแล้วเดี๋ยวซีซั่นที่4จะเป็นอะไรนั้นรอติดตามชมจะบอกว่า4ก็ไม่ใช่ต้อง5ด้วยครับเพราะว่าต้องเป็น จะบอกว่าเป็นซีซั่นที่4ใช่เพราะซีซั่นที่3คือราชสันติวงศ์ของวิกตอเรียใช่ไหมครับ British อยุธยา ราชสันติวงศ์วิกตอเรียแล้วก็ The Crown of France เป็นซีซั่นที่4เดี๋ยว The Crown ซีซั่น5เป็นเรื่องอะไรนั้นก็รอติดตามชมด้วยครับอาจจะขอเวลานิดนึงในการรวบรวมข้อมูลเพราะว่า ข้อมูลการทำ The Crown มันกระจัดกระจายต้องไปทำจริงๆนะฮะก็ขออภัยด้วยอาจจะล่าช้าไปบ้างแต่ขอให้ติดตามครับไม่เกินปีนี้หรอกยังไงก็ได้กลับมาใน The Crown ซีซั่น5สำหรับ The Crown ซีซั่น4 The Crown of France ก็จบแต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามครับและอย่าลืมติดตามตอนอื่นของ The PANNAVIT ต่อไปด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ